สวัสดีนะครับ พรีเมียร์ลีกสองคู่สำคัญในวันเสาร์นี้นะครับ คู่หัวค่ำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนคริสตัลพาเลซ คู่นี้นะครับแมนซิตี้นั้นดูเหนือกว่า ทุกรูปแบบอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ยังมีอยู่สองตำหนิ นะครับที่ต้อง อาฉุกคิดเหมือนกันหนึ่งนะครับคือการออกนอกบ้านในสภาพทีมที่มีนักเตะยังไม่สมบูรณ์มากนักเนี่ยนะครับมันก็อาจจะฉุดฟอร์มลงมานิดหนึ่ง สองกลางสัปดาห์หน้าวันอังคารต้องเล่นกับเรอัลมาดริด ยังไงก็ต้องถนอมตัวออมแรงเอาไว้สู้กับมาดริดด้วย คู่นี้ผมเลยคิดว่าสกอร์มันไม่น่าจะขาดละ พาเลสเองได้เล่นในบ้านก็มีความฉลาดมีความเจ้าเล่ห์พอตัวละ ผมว่า แมนซิตี้จะเบียดชนะได้สักลูกเดียวนะครับ สกอร์ไม่ไหลไม่ขาด ก็คล้ายๆกันนะครับคู่ดึกอาร์เซนอลต้องไปเยือนไบรตันนี่ก็ไม่ใช่เกมง่ายครับเพราะว่าไบรตันเล่นในบ้านนี่มีต่อบอลเข้าสู้เหมือนกัน แต่กองหน้าของไบรตันเนี่ยสู้กองหน้าของอาร์เซนอลไม่ได้ ปืนใหญ่เนี่ยเกมรุกมีความหลากหลายมากกว่า นะครับแล้วก็มีตัวเลือกทั้งตัวจริงตัวสำรองที่จะเปลี่ยนลงมาไบรตันนี่ไม่มีตัวสำรองให้เปลี่ยนเท่าไหร่ละนะครับคุณภาพมันต่างกันตรงเนี้ย ผมว่าอาร์เซนอลจะเอาตัวรอดกลับมาพร้อมกับสามคะแนนเต็มจะบุกไปชนะได้จะยิงมากหรือว่ายิงน้อยเท่านั้นเองแหละครับ